สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวเข่ง อัน มาเลี้ยงงัวพี่น้อง <laughs> มาเผาก้าเนาะนี่เด้ตากล้าของเฮาพี่น้องเอ้ย มาเผาก้าเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ออกมาพี่น้องออกมามื้อนี้ก็ เผาก้าแล้วก็เลี้ยงงัวเลยพี่น้องงัวเจ้าของนี่แหละเนาะ ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเฮาก็เฝ้ายามมันลงมากินก้านี่แหละ งัวก็มีแต่ตัวน้อยๆเนาะแม่มันอยู่ทางโคกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงอันมากระดิ่งมันเนาะ มื้อนี้ก็ แดดเติบอยู่พี่น้อง สิไปไสนะ มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกเนาะพี่น้องวานนี้ก็บ่ได้ตกมื้อนี้ก็บ่ได้ตกเนาะ ตกแต่มื้อที่เสาเข่งหว่านกล้าพุ่นแหละพี่น้องเมื่อวานก็บ่ได้ออกมาเนาะเพราะว่าพังเบิ่งอาการน้องกีกีเนาะเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กล้าเสาเข่งก็ออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเสาเข่งสิให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็ออกแล้วพี่น้องมื้อเสาเข่งหว่านกล้ามื้อนั้นยังบ่ได้ออกเนาะ บัดนี้ออกแล้วพี่น้อง โตโตก่อนนี่ยาวไปเลย แบบว่าเฮาหว่านแห้งหั้นนะพี่น้องหว่านแห้งแล้วแบบบ่ได้มันสุ่มมันก็สิออกก่อนเนาะบ่ได้มันแห้งๆอะมันก็บ่ทันออกพี่น้องแบบ เม็ดข้าวตัวที่เฮาบ่ได้ถมมันหั้นนะ เดี๋ยวนี้มันก็แตกงอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เขียวมันทุ่มเบิดเลยเนาะ บ่โดนก็สิยาวส่ำกันเลยพี่น้องเอ้ยฮอยงัวฮอยควาย <laughs> ไห้น่ะบักใหญ่หนึ่งสองศอกพี่น้องหว่านมื้อนั้นเนาะยังบ่ทันออกดอกพี่น้องยังดนอยู่ดอกเนาะ งัวฮะ ฮู้แม่งัวอยู่ทางผู้พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเจ้าเข่งเก็บภาพบรรยากาศอัน เลี้ยงงัวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เวลามันขึ้นโคกเจ้าเข่งก็ขึ้นไปเที่ยงพี่น้องเวลามันลงมาแบบนี้ก็ลงมาเผาเนาะ บ่อยากไล่มันปานใดพี่น้องให้มันเล็มคอยเล็มกินไปเท่านี้แหละงัวก็มีแต่โตจ่อยๆ หุดก็ยังบ่ได้ไถเลยพี่น้องก็บ่ได้มีแต่เสาเข่งดอกยังบ่ทันไถเนาะนาแถวนี้ก็ ยังบ่มีไผไถพี่น้องเอ้ย นาป้านาลุงติดกันนี่ก็ยังบ่ทันไถเนาะหากะตกกล้าพร้อมเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางนั้นมาแต่ป่าลงไปทางนั้นสิเป็นห้วยเนาะพี่น้องนี่เป็นห้วยเลยทางนี้เนาะ ลงไปทางนี้เป็นบุ่งเลยพี่น้อง บุ่งนาเสาเข่งเนาะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยอดอิหยังพี่น้องเอ้ย กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเนาะข้ามไปทางนั้นก็มีนาคนพี่น้องคือสิแม่นเพิ่นไถหุดนาเนาะได้ยินเสียงรถไถตลอดเลย คันมันไปนาเพิ่นเพิ่นก็ไล่กลับมาอีกพี่น้อง เสาเข่งก็ ยังบ่ทันเลี้ยงคักปานใดดอกเนาะ มีแต่ว่ามันมาใกล้กาเจ้าของแล้วก็ลงมาเผาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยแล่นวังกี้นี่พี่น้อง คือจังหวะขึ้นโคกขึ้นโคกแล้วเสาเข่งก็เลยย่างขึ้นไปนอนอยู่เถียงเนาะ ก็แนมลงมาอยู่พี่น้องแนมลงมา แนมลงมาก็บ่เห็น แนมลงมาบัดใดก็บ่เห็นรถนอนปินหลังใส่แบบนี้ เล่นโทรศัพท์เพลินๆรถ แนมลงมาบัดที่สองบัดที่สามรถ จนสิฮอดตากร้าและแล่นลงมา <laughs> งัวน้อยลงตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดีนะมันยังบ่ทันได้กิน งัวเสาเข่งก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องก็ยังอยู่แม่แม่หนึ่งเนาะงัวแม่หนึ่งจักไปทางใด แม่เฒ่าตัวหนึ่งมันเฒ่าแล้วพี่น้อง มีแต่งัวน้อยปลาลอกปลาแลกงัวได้ปีกายนี่พี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวนำกันเด้อพี่น้อง จักหน่อยก็ฮอด อันยามไถหุดก็สิไถแต่หุดเลยพี่น้องเอ้ย ตากล้าก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็ เดียวแดดเดียวบดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอากาศมันก็ บ่ร้อนแล้วก็บ่ถึงขั้นว่าสิเย็นเนาะ อ้าวๆหน่อยหนึ่ง ลงกว่าห้วยหากินแถวนะ <laughs> งัวน้อยยืนเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพาพ่อแม่พี่น้องมาเลี้ยงงัวนำกัน ลืมถือกรุ๊บลงมาแล่นฟ้าวพี่น้องเอ้ยแล่นนั้นยันงัวลงเนาะก็ยังลงคือเก่า นี่บักน้อยๆนั่นแหละนะ งัวกินหญ้าเด้อ แม่ตัวหนึ่งจักไปใส่งัวแม่ตัวหนึ่ง คือแยกหมู่พู้นเด้พี่น้อง ไปแล่นลัดก็เด้อบัดนี้อย่ามันเลยมาทางตะกร้าเนาะ ฝนบ่ตกปานใดพี่น้องฝนเฮาก็ตกหว่าง นี่แหละสองสามมื้อขึ้นหลังแบบว่าตกลิ้นเรียนกันสองสามมื้อหั้นนะ หญ้าในคันก็บ่รกปานใด นั่งอยู่นี่แหละ โอ้ย พูนเถียงกับพี่น้อง แล่นลงมาจะว่า <laughs> หัวซักกระเดือนไป เพอแป๊บเดียวหนึ่งบ่ได้ มื้อเว้นนี่สบายพี่น้องมันขึ้นแถวโคกแถวนี้เนาะ เผื่อมันลงมาก็ต้นเที่ยง เฮาก็ได้สบายไปอีกแน่ นี่ มันลงมาแล้วก็หักษาแล้วบัดนี้ สิเมื่อยแน่หั้นแหล้วบัดนี้ อีกจักหน่อยก็กล้าแบบคนแถวนายาวแล้วก็ได้เลี้ยงคือกันพี่น้องก็ได้เลี้ยงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ตอนนี้กล้าเพิ่นก็คือสิเริ่มออกแล้วแหละ แต่ว่ายังบ่ทันอันนั้นปานใดเนาะเราก็เลยปล่อยไปเลย เป็นเด็กเลี้ยงงัวหนึ่งมื้อจ้า แม่ก็บ่ได้ออกมาเนาะมื้อนี้ มีแต่เสาเข่งอยู่นากับพ่อมันนี่เนาะพ่อเพิ่นนอนนาพี่น้องเฮ็ดเตา เสาเข่งก็มาตอนแรกน่ะก็เมื่อ บ้านนี่บ่ได้มามื้ออื่นก็จักพังเบิ่งแม่เพิ่นสิออกมาบ่เนาะถ้าน้องกิกี้เซาก็น่าสิได้ออกมาพี่น้อง ก็พังเบิ่งอาการเนาะถ้าสมมุติเพิ่นเป็นหยังมาผัดมันอยู่ไกลหั้นนะพี่น้องอยู่นาเนาะ ก็เลยเอาเมื่อบ้านมาเบิ่งอาการอยู่บ้านหา ไปหาหืดหาหมอมันก็ สบายแน่อยู่บ้านเนาะอยู่นาน่ะมันไกลไกลเมือง ดีนะพี่น้องเสื้อยังมีหมวกเนาะลงมาเมื่อกี้บ่ได้เอากุบแม่ตัวนั้นมาอีกแล้วแม่งัวตัวนั้นมาอีกแล้ว อันนั้นแม่เฒ่าเลยเนาะนะ มีอยู่สองแม่งัวเฒ่าสาวเข่งพี่น้องเอ้ย เอาหมวกออก <laughs> ฮ้อนหลายเด้อพี่น้อง มันบ่ได้ฮ้อนดอกสิว่าฮ้อนก็แบบมันอ้าวๆแดดหั้นนะตอนนี้นี่ ตาเว็น สองโมงแล้วสองโมงหรือสามโมงแหละเสาเข่งก็ลืมแล้วเนาะ อยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงงัว เบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย เสาเข่งจักเป็นหยังเวลาลุกเลย วินหัวแบบหน้ามืดอะนะพี่น้องเฮานั่งนี่ เฮานั่งแต่เวลาเฮาลุกหั้นนะมันวินหัวเนาะหน้ามืดมาเลย แต่ก่อนก็เคยเป็นคือกันแหละเสาเข่งซักยา แต่ก็เซา ก็บ่ได้เป็นโดนแหละฮะก็มาเป็นหว่างเดือนนี่แหละ เป็นแบบลุกหน้ามืด งัวเฒ่างัวเฒ่าพี่น้อง เฒ่าสุดในกลุ่มเนาะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นพี่น้องที่เหลือก็งัวบ่ได้เฒ่าเนาะ นอกจากสิบ่ได้เฒ่าแล้วแฮ่งมีแต่งัวน้อยพี่น้องเพราะว่างัวได้ปีกายนี่เนาะปีกายจักได้จักโต อยู่ที่ก็ งัวฮอดบ่สิบโต มันก็มีงัว อันนะ มีแต่งัวน้อยๆ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ นี่ล่ะฮอดยามฤดูดำนาแล้วก็ได้ จักหน่อยก็สิบ่ได้นั่งสบายแบบนี้ปานใดเนาะเพราะว่าดำนาแล้วพี่น้องบุกอย่างเดียวแล้วบัดนี้เนาะ ปีนี้น้องชายเสาเข่งแฮ่งบ่อยู่ซ้ำเพิ่นไปเฮ็ด งานอยู่ฝั่งไทย ก็กำลังเริ่มต้นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้เงินได้คำหยังดอกเนาะ ไปเรียนรู้ประสบการณ์ของเพิ่นนั่นแหละ คันอยู่ได้ก็อยู่คันอยู่บ่ได้เพิ่นก็สิมาเพิ่นน่ะ จักสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะคนบ่เคยไปจักเทื่อ งัวน้อยตัวนี้แหละลงกาเมื่อกี้นี่นะ ท้องตุงปุ้งปุ้งนี่แหละนี่นี่ ดื้อขนาด ย้านเพิ่นลงบ่ได้แฮ่งลง จะมันกินหญ้าตัวใดอันนี้ จักหน่อยไถหุดแฮ่งอึดหญ้าเข้าไปอีกแล้วไถหุดจักหน่อย ฝนตกอีกจักบาทหนึ่งสองบาทนี่ก็ไถแล้วบางทีก็เริ่มไถแล้ว เลี้ยงงัวนี่แบบมันอยู่ก็สบายคันแบบมันเวลามันไปก็โอ้ยโคตรเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยแล่นนำงัวเนาะ สุดแต่เมื่อยเป็นสาวเข่งนี่สาวเข่งเลือกเฮ็ดเวียกดีกว่าเลี้ยงงัวสำหรับสาวเข่งนะ ตอนน้องชายอยู่สาวเข่งก็บ่ไปเลี้ยงงัวคือแบบเลือกเฮ็ดเวียกดีกว่าหั้นนะ ให้ไปเลี้ยงงัวนี่ยอมถ้ามันจำเป็นอีหลีเราจั่งไปเนาะแต่ว่า ถ้ามันขัดได้ก็คือต้องขัดอะนะ คร้านเลี้ยงงัวเว้าง่ายๆเนาะ แบบว่า เวลามันบ่อยู่อะนะพี่น้องเราได้แล่นนำมันเนาะ ย้านเอาบ่ทัน <laughs> สาวเข่งก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ได้ ถ่ายวิวงัวนี่แหละ โอ้ อยากขึ้นเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้นั่งเบิ่งงัวอยู่นี่แหล้วเนาะเพราะว่ามันบ่ไปทางใดหั้นนะจักสิไล่มันไปทางใดเพราะว่ามันแถวโคกมันก็ไปอันขึ้นแล้วพี่น้องมื้อเว็นนี่ ก็มีแต่มันสิเลาะไปแถวพุ่นละ เราก็สิได้ขึ้นเถียงแต่บ่รู้มันสิเลาะหรือบ่มันบ่เลาะก็คือได้นั่งเฝ้าแบบนี้จ้า อืม <laughs> นั่งเบิ่งงัวกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ทรงแซ่บแต่เนาะ <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็บ่มีหยังหลายเด้อถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้แหละเนาะก็สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ สบายดีเด้อ